รีวิวค่ะ องค์พระพิฆเนศค่ะ สวยๆเลยค่ะ มีหลายแบบเลยนะคะ มีงานเข้ามาใหม่หลายแบบนะคะ มาเลือกมาดูมาชมก่อนค่ะ จำหน่ายออนไลน์จัดส่งทั่วประเทศค่ะ มีหน้าร้านอยู่พิษณุโลกค่ะ อยู่บริเวณสี่แยกประตูมอญค่ะ หลังวัดใหญ่นะคะ ใครไม่สะดวกมาสั่งออนไลน์มาได้เลยลูกค้าจ๋า มีหลายไซส์มีหลายขนาดนะคะ แบบองค์ที่มีสีก็มีค่ะ เดี๋ยวกุ้งมารีวิวให้ชม หลากหลายแบบนะคะ ตรงนี้สวยมาก โห ทำสีสวยๆลูกค้าจ๋าแพ็คส่งให้อย่างดีเลยนะ ใครอยากได้องค์เล็กองค์ใหญ่นะคะ เข้ามาเลือกดูเลือกชมที่ร้านกุ้งได้เลย ใครดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เฮงให้รวยให้ปังกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมองค์ใหญ่